เผยธุรกิจทายาทหนึ่งหมื่นล้านเอวาปวรวรรณรวยเวอร์ เรียกได้ว่ายอมในความรวยจริงๆสำหรับเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉากทายาทเศรษฐีหมื่นล้านแฟนสาวของยูทูบเบอร์ดังเน็ตไมเมเนตที่เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงในชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้เอวาก็เคยรีวิวโรงแรมหรูของครอบครัวที่ภูเก็ตหลังจากที่สร้างความเซอร์ไพรส์กลางเวทีมวยหลังยูทูบเบอร์คนดังเน็ตไมเมเนตได้ขอยูทูบเบอร์ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉากเป็นแฟนเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางสักขีพยานกว่า สามพัน คนที่มาร่วมชมการแข่งขันชกมวย Idol Fight ซีซั่นสามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและเมื่อทั้งคู่ตอบตกลงเป็นแฟนกันยอมเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงในชีวิตด้านสาวเอวาปวรวรรณไม่วายถูกจับตามองรวมถึงเรื่องความรวยที่เจ้าตัวเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้านอย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสาวเอวาปวรวรรณก็เคยทำคอนเทนต์ผ่านช่อง YouTube Sunflower เอวาพาไปรีวิวโรงแรมหมื่นล้านของครอบครัววีรภุชงค์ครอบครัวตัวเองแบบทุกซอกทุกมุมเรียกว่าเห็นแล้วมีอึ้งจนต้องร้องว้าวออกมาดังๆตามๆกันซึ่งในตอนนั้นยูทูบเบอร์ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉากแฟนของยูทูบเบอร์คนดังเน็ตไม่เมเนตได้เล่าเรื่องราวโรงแรมหมื่นล้านของครอบครัวว่าโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตซิตี้โพคินทราเป็นของอากงชื่อห้องอาหารและชื่อชั้นบนสุดนั้นตนเองเป็นคนตั้งชื่อให้เองโดยอากงเปิดรับสมัครให้หลานๆทั้งสิบสองคนมาตั้งชื่อถ้าถูกใจอากงก็จะรับของรางวัลเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งในตอนนั้นเอวาได้ไป สองหมื่น บาทเพราะอากงเลือกสองชื่อพร้อมยังพาไปชมมุมต่างๆของโรงแรมทั้งฟิตเนสสปาสระว่ายน้ำร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลายมากคาเฟ่นั่งชมวิวท่ามกลางบรรยากาศสบายๆและจุดชมวิวที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าที่มองออกไปเห็นความสวยงามของเมืองภูเก็ตแบบเต็มๆตาสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาพักผ่อนแต่มีงบที่จำกัดยังมีโรงแรมแยกย่อยออกมาก็คือโรงแรม Ibis Style Phuket City ที่มีการตกแต่งสวยงามเรื่องความสะดวกสบายก็ไม่น้อยหน้ากับโรงแรมใหญ่มีห้องกว้างมีอ่างอาบน้ำและมุมรับแขกอีกด้วยและสำหรับประวัติของเอวาปวรวรรณนั้นเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยเกิดวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เอวาเป็นทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังของไทยนครพัฒนาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเอวาได้แสดงและมีชื่อเสียงจากซิทคอม หกฉากครับจานของช่อง Workpoint ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอวาได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกเรื่องคืนนับดาว Astrofield นอกจากผลงานการแสดงของเอวายังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองชื่อว่า Sunflower เอวา เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์เป็นบุตรของคุณสุภชัยวีรภุชงค์เจ้าของธุรกิจยาชื่อดังไทยนครพัฒนา มีพี่สาวสองคน ชื่อออมประภาพินวีรภุชงค์และอ๋อมปุณภาวีรภุชงค์และมีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อเอิญปัณณพรวีรภุชงค์ส่วนการศึกษา เอวาจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน และย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติฮาวโรกรุงเทพ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง